เอ๊ะ ที่จัดงานศพเหรอครับ ใช่แล้วล่ะ ยูหาน พี่คิดว่าเถ้ากระดูกที่คุณนายหลี่ได้มาต้องไม่ใช่เถ้ากระดูกของคุณหลี่แน่ๆ เพราะคนพวกนั้นยังต้องการนำร่างของคุณหลี่ไปทำการทดลอง เป็นไปไม่ได้ที่พวกนั้นจะเผาคุณหลี่ทิ้งนะ ที่พี่พูดก็คือ คนที่จัดงานศพมีส่วนเกี่ยวข้องงั้นเหรอครับ ใช่แล้ว พอลองกลับไปคิดดูดีๆแล้วก็นะ จากโรงพยาบาลถึงสถานที่จัดงานศพเป็นโอกาสที่ดีที่สุดในการขโมยศพคุณหลี่ไป ที่สำคัญก็คือพวกมันคงจะไม่จ้างบริษัทรับจัดงานศพทั่วไปมารับผิดชอบงานนี้หรอกจริงไหม ในเมื่อมันเป็นเรื่องแบบนี้งั้นเรารีบกลับไปลากตัวไอ้เลวนั่นกันเถอะครับ ไม่ได้ น้องจะไปพร้อมกับพี่ไม่ได้ สถานการณ์ในตอนนี้บางอย่างยังไม่ชัดเจนนะครับ น้องต้องคอยอยู่ปกป้องคุณนายหลี่ไปก่อนนะ และถ้าเกิดพี่ตกอยู่ในอันตรายอย่างน้อยๆน้องก็ยังสามารถช่วยพี่ได้ แต่ว่ามันอันตรายเกินไปนะครับ ผมจะปล่อย พี่เป็นพี่ของน้องนะ นี่คือหน้าที่ของพี่เข้าใจไหมหืมอ๋อจริงสิ เรื่องนี้อย่าเพิ่งบอกกับคุณนายหลี่นะ ถ้าเกิดเธอรู้เรื่องนี้เข้าเนี่ยเรื่องมันจะไปกันใหญ่นะ ครับ เดี๋ยวพี่จะรีบกลับมาหานะ พี่ครับ เด็กน้อยที่พี่คอยปกป้องตอนนี้โตขึ้นแล้วนะครับ แถมยังอยากจะเป็นฝ่ายปกป้องพี่มากกว่าด้วย ห้องตรวจสอบ ยี่นั่นจะกลับแล้วเหรอ หล่อนกำลังหาอะไรอยู่นะ โผอ้อยฉันคอยจับตามองยี่นั่น ต้องจับตาดูให้ดี ไม่งั้นแย่แน่ วืด แอบส่องดูพวกเราจริงด้วย สำนักงานผู้อำนวยการงั้นเหรอ ก็คงอยู่ไม่ไกลจากที่นี่มากสินะ แต่ถ้าในสภาพแบบนี้พวกมันจะแตกตื่นกันซะก่อน ฉันต้องคิดหาทางที่ปลอดภัยมากที่สุด เอ๊ะ <laughs> ซา ผู้หญิงคนนี้อีก3 ชั่วโมง เธอก็คงจะฟื้นขึ้นมาเองแล้วนะ ภายใน3 ชั่วโมงนี้ฉันจะต้องหาเบาะแสของคุณหลีให้ได้ คลืด แสงแดดกลางวันของเดือนสิงหายังเจิดจ้าไม่เท่าเธอ ความรักที่ร้อนแรง105 องศาของเธอ ในบ้านนี่เอง ห้องผู้อำนวยการ ที่นี่สินะผอ.คะฉันมาทำความสะอาดค่ะก๊อกก๊อกก๊อก ฉันบอกไปกี่รอบแล้วว่าห้องของฉันไม่ต้องทำความสะอาด นี่แกเป็นใคร เป็นคนที่จะมาเอาตัวแกลงนรกไงล่ะ เรื่องเล่าหรรษาตอนแคมปิ้งกับเบบี มีผู้ปกครองเด็กท่านหนึ่งได้ยินมาว่าการตั้งแคมป์กับเด็กๆจะเสริมสร้างความสัมพันธ์ของเด็กและผู้ปกครองแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น เซียวหวังลูกรีบออกมากินเนื้อย่างกันเร็วเข้า ลูกทำอะไรอยู่นะ1 ชั่วโมงผ่านไปคุณชายปัวผมย่างเนื้อเสร็จแล้วล่ะครับ พวกคุณ เดี๋ยวพ่อโจมตีเองนะส่วนลูกเป็นฝ่ายป้องกันนะรับทราบครับ บางทีการเพิ่มความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างครอบครัวไม่จำเป็นต้องมากพิธี ก็แค่หากิจกรรมทำร่วมกันก็เพียงพอแล้วล่ะ และเราจะออกมาเพื่ออะไรกันเหรอครับมัวแต่เล่นเกมกันอยู่ได้เนื้อที่ผมย่างมันไม่หอมเลยเหรอครับ ผมยังมีงานค้างที่ต้องทำกองเป็นภูเขาเลยนะครับเนื้อย่างก็เสร็จแล้วแต่ไม่มีใครมากินเลยผมเหนื่อยฟรีอีกแล้วสินะครับ <laughs> ยามเย็นนะวิลล่าตระกูลปัว แตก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 ฮึบุ๋ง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  เซียวหวังลงมานี่เร็ว ผมขอปฏิเสธครับ ในมุมมองของผมผมแค่มีร่างกายที่สุขภาพดีก็เพียงพอแล้ว ไม่จำเป็นต้องมีกีฬาเสริม กีฬาเสริมเหรอ ป้าว่านะ ลูกว่ายน้ำไม่เป็นใช่ไหมล่ะ <laughs> ไม่ใช่สักหน่อยนี่ ผมเก่งจะตายไปเด็กที่พูดโกหกจมูกจะยาวขึ้นหรือรู้ไหม <laughs> มาโลกนี้ไม่มีอะไรที่ผมทำไม่ได้หรอกครับ งั้นเหรอ ไหนลองว่ายช่วยให้ป้าดูหน่อยสิ ถึงแม้ผมจะอยากว่ายโชว์ก็เถอะนะแต่เหมือนว่าฝนกำลังจะตกแล้วนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นไว้ ฟุบฟิว เอาไปเลยลูกป้า เอ๊ะป้า ตูม กลั้นหายใจและใช้เท้าทั้งสองตีนะ บุ้ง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  ผมไม่ได้ยินที่ป้าพูดเลยสักอย่างนะบุ้ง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  ฟิว บุ้งบุ้งบุ้ง <coughs> ทำไม ยังไม่ยอมรับอีกหรือว่าลูกว่ายน้ำไม่เป็น โอ้ยป๋า มามี่มามี่อยู่ไหนครับผมคิดถึงมามี่เหลือเกินครับ มามี่กำลังยุ่งอยู่มานี่เดี๋ยวป้าจะสอนลูกว่ายน้ำเอง ช่วยผมด้วยครับมามี่ ครูเพียง อยากหนีงั้นเหรอคะ ฟิวฟุบ โอ้ย ยีนี่เป็นผู้หญิงที่มาหาคุณนายหลีอะไรนั่นไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงโผล่มาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ หล่อนทำอะไรกับฉันเนี่ยทำไมร่างกายฉันชาไปหมดแถมยังขยับตัวไม่ได้ ไม่ต้องตื่นตูมไปหรอกนะฉันแค่ใช้เข็มตึงร่างกายของแกไว้ชั่วคราวเท่านั้น ตอนนี้ร่างกายแกจะค่อยๆอ่อนแอลงเรื่อยๆต่อให้แกพยายามแอกปากร้องลั่นสักแค่ไหนก็ไม่มีใครได้ยินเสียงแกหรอกนะ และไม่มีใครหน้าไหนรู้หรอกว่ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นที่นี่ เสียงฉันเหมือนมีอะไรมาบีบคอฉันไว้ น่ากลัวเป็นบ้ายีนี่คิดจะทำอะไรกับฉันกันแน่นะ ฉันไม่มีเวลามาพูดเรื่องไร้สาระกับแกหรอกนะ บอกฉันมาว่าตอนนี้คุณหลีก็อยู่ที่ไหน คุณหลีเหรอ ถ้ามีใครตามถึงชื่อของศพนั่นแล้วก็นายตกอยู่ในสภาพที่หนีไม่รอดแล้วก็ แค่กดปุ่มนี้คนของฉันก็จะมาช่วยนายเอง พอถึงเวลานั้นนายต้องหาทางยื้อเวลาให้นานที่สุดเพื่อที่จะให้พวกฉันไปช่วยได้ทันเวลา คุณเป็นเพื่อนกับคุณนายหลีงั้นเหรอ ผมยอมรับครับว่าการเผาศพโดยที่ไม่ได้รับความยินยอมจากสมาชิกในครอบครัวของผู้ตายนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง แต่คุณไม่จำเป็นต้องทำถึงขนาดนี้เลยนี่ครับดีด ถ้าหากของที่เราให้ชดเชยไปมันยังไม่เพียงพอแล้วก็เราก็ยังสามารถคุยกันได้นะครับ นี่คิดว่าเป็นเรื่องเล่นหรือไง แกนี่มันไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาเลยจริงๆนะ คุณจะทำอะไรนะ ผมไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นอย่าเข้ามาเชียวนะ โอ้โอ้โอ้ โอ้ ยาเม็ดนี้มีค่ามากอันที่จริงฉันไม่อยากเสียมันเพราะคนเลวอย่างแกหรอกนะแต่ก็นะถือว่าเป็นบุญของแกก็แล้วกัน ฟุบ นี่มันอะไร <coughs> นี่มันอะไร เดี๋ยวแกจะได้รู้เอง ตอนนี้แกรีบเล่าเรื่องทั้งหมดที่แกอยากรู้เกี่ยวกับคุณหลีมาให้ฉันเดี๋ยวนี้ 3 เดือนผ่านมา มีคนอ้างว่าเป็นคนมาจากบริษัทยา พวกเขามาหาผม และบอกว่าจะทำธุรกิจกับผม เกิดอะไรขึ้น ทำไมปากของฉันมันขยับเองล่ะ ฉันละชอบสีหน้าในตอนนี้ของแกจริงๆ ไม่ต้องกังวลไป นี่มันก็แค่เริ่มพูดต่อสิ ผมแค่ตกลงจะร่วมมือกับพวกเขา เพราะว่าทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นเรื่องที่สูญหายไป พวกเขาจะให้ค่าตอบแทนกับผม ร่างกายของฉันลุกขึ้นมาแล้วเหรอ ผมเป็นคนที่ชอบสะสมของเก่ามาก ในตอนนั้นพวกเขานำเครื่องลายครามหายากไม่ เพื่อเป็นข้อแลกเปลี่ยนกับผม ผมเห็นแล้วชอบมันมาก จากนั้นก็เลยตอบตกลงในทันที นี่ฉันทำบ้าอะไรอยู่ หยุดสิ หยุดสิโว้ย ยาออกฤทธิ์ได้ไม่เลวนี่ ต่อไปคือการภูมิใจนำเสนอให้เพื่อนๆทุกคนได้รู้จักยาพูดความจริง 2.0 เวอร์ชันอัปเกรดใหม่นะคะ เพื่อป้องกันการทำร้ายตนเองของผู้ได้รับยา และเพื่อไม่ให้เกิดการหยุดชะงักขณะที่พูดความจริงนั้น ดิฉันจึงได้ทำการเพิ่มยาที่ควบคุมการเคลื่อนไหวของผู้ที่รับยาลงไปด้วย เมื่อกินยาเม็ดนี้ลงไปก็จะไม่สามารถหยุดพูดได้ จนกว่าจะพูดความจริงออกมาให้หมด แต่ก็เสียอย่างเดียวก็คือวัตถุดิบหายากผลิตก็มาก ใช้เวลาในการคิดก็ต้องคิดแล้วคิดอีก นี่คือหลังจากที่พวกเขาปากุหลีไปในวันนี้ พวกเขาก็ให้สิ่งนี้เป็นรางวัล พวกเขายังสั่งให้ผมเกลี้ยกล่อมคุณนายหลีว่าสามีของเธอตายไปแล้ว และกลับบ้านอย่างเชื่อฟัง ถ้างั้นถ้ากระดูกที่แกให้คุณนายหลีก็เป็นของปลอมแล้วสินะ ถ้ากระดูกนั่นเป็นของจริง แต่ว่าเจ้าของตะกรุดนั่นเป็นคนจรที่ตายไปแล้ว เล่าได้ดีเลยนี่ แล้วแกรู้ไหมว่าพวกนั้นเอาตัวกุหลีไปไว้ที่ไหน เรื่องนั้นผมไม่รู้จริงๆครับ คนของพวกนั้นมักเข้าหาผมก่อนเสมอ ในเมื่อกินยาพูดความจริงไปแล้ว ก็ไม่น่าจะใช้คำโกหกดูเหมือนว่าเขาจะไม่รู้เรื่องจริงสินะ แต่ถึงอย่างนั้น แกรู้เรื่องอะไรคร่าวๆที่เกี่ยวกับคนพวกนั้นหรือเปล่า แล้วแกติดต่อคนพวกนั้นยังไง พวกเขาให้สร้อยข้อมือกับผม พวกเขาบอกว่าเพียงแค่กดปุ่มนี้ คนของพวกเขาก็จะมาช่วยครับ ผมได้กดปุ่มไปสักพักแล้ว ตอนนี้พวกเขาคงตูม เอ๊ะ ทำไมมาเร็วจังนะ แย่ละสิ เขามาเพื่อฆ่าฉัน